สวัสดีค่ะ พวกเราชาวสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียนสพฐ ขอส่งความสุขไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา คณะครู และนักเรียนทุกคน ให้พบแต่ความสุข ความสมหวัง ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัย คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนานะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ Happy New Year ค่ะ
สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ผ่องแผ้วเป็นสุขสี โศกโรคภัยอย่าได้มาราวี ขอจงมีความสุขทุกคืนวัน ขอคุณพระดลบันดาลงานก้าวหน้า เปรมปรีดาสดชื่นเกษมสันต์ ขอประสบโชคดีทวีพลัน จิตสุขสันต์สมหวังดั่งใจเอ่ย สุภาพมงคลสมัยขึ้นปีใหม่ ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ขอมอบของขวัญแด่ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารระดับสูงทุกท่าน ด้วยการสร้างคนดีมีความสุขสู่องค์กรคุณภาพ ตามค่านิยมองค์กร สพป.น่านเขต 2 ก้าวล้ำคุณภาพ Next Normal Next Quality สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้องผอเขตทั่วประเทศนะคะแล้วก็ทุกท่านปีมังกรทองโคราชเขต2ของขับเคลื่อนการศึกษานะคะในปีใหม่ 2567 ที่จะถึงนี้ในนามครูผู้บริหารบุคลากรของสพปโคราชเขต2ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เรื่องในวาระวิถีวันขึ้นปีใหม่ พี่น้อง ทีมงานชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ขอ อำนวยอวยพรให้กับทีมผู้บริหารผู้พัฒนาการศึกษาผู้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน ในรอบปีที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันสร้างสรรค์ตามวิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขก็ในวาระวิถีวันขึ้นปีใหม่นี้ขอความอำนวยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมหวังแล้วก็พร้อมมีร่างกายที่มีความพร้อมพัฒนาการศึกษาต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักเรียนโรงเรียนเบตงเวียราประสาน อำเภอเบตง จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษายะลา ขอเป็นตัวแทนกล่าวคำสวัสดีปีใหม่ และคำอวยพร แด่เลขาธิการกพฐ รองเลขาธิการกพฐ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และเพื่อนนักเรียนทั่วประเทศ ให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรงตลอดไป สวัสดีค่ะ
Selamat pagi.
Pelajar Sekolah Betong Wira Pesan, Daerah Betong, Wilayah Yala. Pejabat Suruhanjaya Pendidikan Sekolah Menengah Yala ingin mengucapkan selamat tahun baru kepada Yang Mulia Bakal Lieutenant Setiausaha Pejabat Suruhanjaya Pendidikan Asas, Timbalan Setiausaha, Pentadbir Pendidikan, Pentadbir Sekolah.
Para guru dan pegawai juga kepada teman-teman seluruh negara Thailand. Kami ingin mengucapkan selamat tahun baru. Semoga tahun ini penuh dengan kebahagiaan kenikmatan.
Terima kasih.
Secretary General of Basic Education Commission, Deputy Secretary General of Basic Education Commission, highly respected committee, school board, teachers, distinguished guests, and all friends, it has been for me a great privilege to welcome all of you to this morning occasion. I was delighted to have been selected to be the representative of Betong Viara Prasad School of the Secondary Educational Service Area Office, sending our warmest New Year wishes to our special people, wishing you and your family healthy, peace, happiness, and prosperity this holiday season and this coming New Year. สวัสดีค่ะ
你们好，是也拉中学教育区也拉府乌东县的乌东维拉683学校的代表学生。在元旦节，我来给诸位贺年。有区教委秘书长的代理少尉，区教委的三位副秘书长有各位教育管理领导、各位学校管理领导、各位教师以及教育工作人员，包括全国的同学们，祝大家新年快乐，永远身体健康，谢谢。